ครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านครับพบกับร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีเช่นเคยครับวันนี้ผมมีโปรโมชั่นทั้งรถกระบะตัวเตี้ยและตัวสูงนะครับมีทั้งหมดมาทั้งหมดสามชุดนะครับเดี๋ยวตามร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีมาดูดีกว่าว่าเป็นล้อลายไหนนะครับตามมาดูครับ ครับก็ตามมาดูนะครับในส่วนที่ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับจัดโปรโมชั่นอยู่นะครับเป็นรถกระบะตัวเตี้ยแล้วก็ตัวสูงนะครับ เอาใจสายกระบะอีกสักสามชุดแล้วกันเนาะก็มีมาจัดโปรอยู่สามชุดนะครับเดี๋ยวตามมาดูชุดแรกก่อนแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวขอรีวิวอ่าชุดเด่นๆชุดแรกตัวนี้เป็นชุดอ่าตัวกลางนี่นะครับก็เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับห้ารูร้อยสิบสี่นะครับ อ่า พี วัน อาร์ แซด นะครับตัวนี้ขอบสิบแปดครับอันนี้ล้อหน้าครับด้านหน้ากว้าง อ่า เก้าจุดห้า ครับผมด้านหลัง สิบจุดห้า นะครับอันนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะครับชุดนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้คู่ยางนะครับคู่ยางวันลินะครับขนาดนะครับผมขนาดยางนะครับ คู่หน้าสองหกห้า สามห้า อาร์ สิบแปด นะครับแล้วก็คู่หลังเป็น สองแปดห้า สามห้า อาร์ สิบแปด สวยๆทางๆเลยนะครับผมชุดนี้นะครับ สองหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเองครับ ในส่วนชุดที่สองนะครับชุดแรกก็จบไปนะชุดที่สองนะครับก็เป็นล้อขอบสิบแปดนะครับตัวนี้หกรูร้อยสามสิบเก้านะครับใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับกระบะตัวสูงยกเว้นนิสสันตัวเดียวครับ ตัวนี้ล้อพร้อมยางนะครับตัวนี้จะเป็นขนาดล้อขอบสิบแปดนิ้วกว้าง สิบจุดห้าสี่ ล้อเลยนะครับตัวนี้ใครชอบกว้างๆนะครับตัวนี้เป็นล้อเป็นงาน Emotion R นะครับตัวนี้เป็นล้องาน Emotion R นะครับ Well Emotion R หกรูหกก้านนะครับตัวนี้กว้าง สิบจุดห้าสี่ ล้อเลย แล้วก็คู่ยางนะครับ คู่ยางรถ X นะครับตัวนี้สองหกห้า หกสิบ สิบแปดนะครับตัวนี้นุ่มเงียบหนึบๆนะครับ ตัวนี้ยางยี่ห้อนี้ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีรับประกันให้สามเดือนนะครับ บวมแตกเปลี่ยนให้ฟรีเลยนะครับยี่ห้อรถ X นะครับตัวนี้รูลายยางนะครับลายยางเงียบๆเลยนะครับ เงียบๆนิ่มๆเลยนะครับชุดนี้เอาไปชุดโปรโมชั่นนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นนะครับ บอกเลยครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะโอ้โหโคตรถูกเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท มีชุดเดียวนะครับ มีชุดเดียวนะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้า รถ X คู่ ล้อเวลหกรูนะครับ Emotion R นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูชุดต่อมานะครับ ชุดต่อมาก็เป็น ดี ไอ เอส เอฟ นะครับ ตัวนี้ ดี ไอ เอส เอฟ นะครับด้านหน้า กว้าง เก้าจุดห้า ด้านหลังกว้าง สิบจุดห้า นะครับ ก็คู่ยางรถ X เหมือนกันนะครับ ตัวนี้จัดโปรโมชั่นเพียงนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห โคตรถูกเลยพี่น้อง ล้อใหม่ยางใหม่นะครับ บอกเลยครับ ล้อใหม่ยางใหม่ครับ สองหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ก็มีประกันให้เหมือนกันนะครับ ขนาดยางนะครับ สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะครับ สวยๆเลยนะครับ บอกเลยนะครับ ตัวนี้ มีใบประกันอยู่ตรงนี้นะครับ ตัวนี้งานตัวนี้รับประกันนะครับ งานสีสองปีเต็มนะครับ รับประกันโครงสร้างตลอดชีพ โอ้โห เย็ดเข้ รับประกันโครงสร้างตลอด ชีพเลยเขาว่างั้นนะครับ เงาเงาฉ่ำๆนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าเมื่อกี้เปิดไปราคายังไงบ้างนะครับ ตัวกลางนะครับผม <coughs> สองหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ ยางทางๆใหญ่ๆนะสองหกเนาะ ด้านหลังเป็นสองแปด โอ้โห แจ่มๆเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ หมื่นหกพัน นะครับ อ่า ฝั่งทางด้านนี้นะครับ เป็นชุด อ่า ตัวสูงครับ จัดโปรโมชั่นเพียง หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเท่านั้นเองพี่น้อง แล้วก็ฝั่งทางนี้ สองหมื่นสองพัน บาท ก็อ๋อลืมบอกนะครับ ราคานี้นะครับ ราคานี้ของแถมครบจบหล่อเลยนะครับ ราคานี้พร้อมของแถมนะครับ เย็ดเข้โอ้โห ถูกยังไม่พอจัดโปรโมชั่นยังไม่พอแถมของแถมอีกต่างหากนะครับ ก็ท่านใดที่คิดจะเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางครับ ฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีไว้ด้วยนะครับ ครับผมเป็นยังไงบ้างครับ โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆจากทางร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ ก็ปีใหม่นี้จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ได้ที่เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางหรือยังครับ ถ้ายังไม่ได้นะฝากร้านก้องล้อซิ่งชลบุรีนะครับ มาที่นี่แถมครบจบหล่อแล้วที่สำคัญนะครับ ราคาโคตรถูกครับ โคตรถูกนะครับ หล่อๆสวยๆกลับบ้านแน่นอนครับ มาที่นี่ถูกได้ยางดีของแถมครบ เด็ดจริงๆครับ ที่เด็ดชลบุรีครับ ร้านก้องล้อซิ่งชลบุรี พิกัด อ่าอำเภอเมืองชลบุรีนะครับ บางทราย ตรงข้ามแขวงการทางชลบุรีนะครับ มาไม่ถูกยังไงกิ้งก้างมาหาได้ครับ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด หก เก้า ห้า สี่ สาม แปด แล้วไว้เจอกันใหม่ โปรโมชั่นหน้านะครับ ดีๆเด็ดๆนะครับสำหรับวันนี้ร้านก้องล้อซิ่งขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ